อันว่าฟ้าปีนก่อนที่ฟ้าตกลงมาใส่ขี้ดินน้ำตาน้องไหล ใจทวินแต่น้ำอายคันว่าในศาสตร์นี้เฮาบ่แม่นดอกคู่ไม้แผ่นดินแยกแตกสลาย น้องก็ยังฮักอายใจน้องประสงค์สร้างอยากห่วมทางให้ยังต่อสัวสิได้มาพออายก็ยังว่าจากไป เอาอายคือว่าจังสัน เอา
สวัสดีครับ ผมกั้งเมืองคุณครับมื้อนี้อยู่กับช่อง
ที่อาย
ต้นอ้อยมิวสิกคือเก่าครับมื้อนี้
มามังหา
มื้อนี้ ทีมงานเฮามีหยังมาให้เบิ่งครับ มื้อนี้สิถ่าย เอ็ม วี เพลงเอาครับผม พี่น้องได้ยินเสียงเพลงบ่ครับ นี่ได้ยินบ่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะว่ามื้อนี้ผมจะพาไปเฮ็ดหยังครับ นะครับ เบิ่งเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ป่าอ้อยป่าเขาปลูกไว้ไหมรอบข้างนี่เป็นป่าอ้อยหมดเลยเด้ครับรอบข้าง เป็นป่าอ้อยหมดเลย เดี๋ยวผมพามาเบิ่ง นี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำของเพลง เอ็ม วี เพลงเอาครับผมนี่เป็นการถ่ายสิ่งก่อน ถ่ายสิ่งก่อนแล้ว
เอาอายคือว่าจังสัน
ถ่ายสิ่งเสร็จจังที่ถ่ายเอ็ม วี ครับผม เอาเบิ่งเบื้องหลัง
เอาอายคือเป็นแบบนี้ คือหักกันอยู่ดีๆ เอาอายคือสิหนี จากกัน ความจริงจังได้ก็บอกน้องมาตี จังสันจังสีเป็นแบบนี้ก็บอกมา อย่าเฮ็ดคือน้องบ่มีคุณค่า คือจังหมาบ่มีเจ้า
แล้วไม่เช็ดฝุ่นให้หน่อยวะ
ของ เอายองอายยองยอมใจน้องให้ มุน ความหักของน้องมันสิเป็นศูนย์อายก็ยอมให้มุนซา อายก็สร้างว่าเฮ็ดได้เบิดหักแล้วบ่เศร้าหักละตีน้องเจ็บอีหลี ที่อายมามังหักเฮา เอายองอายยองยองใจน้องให้มุน ความหักของน้องมันสิเป็นศูนย์อายก็ยองให้มุนซา อ่านว่าฟ้าปีนก่อนขี้ฟ้าตกลงมาใส่ขี้ดินน้ำตาน้องไหล
ย่างไปเบื้องหน้านักร้องย่างไปเบื้องทุกคนย่างไปเบื้องหน้าเบื้องหน้า
ซูมหน้า ซูมกล้องจากกล้อง โอเค
อย่าเฮ็ดคือน้องบ่มีคุณค่าคือจังหมาบ่มีเจ้า
ย่างไปเลยดิ
ของ เอายองอายยองยองใจน้องให้มุน
เออนั่นแหละ ถ้ามันเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าบ่ขึ้นตัวก็จับง่ายขึ้นเพราะว่าเขาบ่ได้เชื่อมบลูทูธ
แม่นบ่
เออผ่านดอกหญ้าที่กันเลย
เดี๋ยวน้อง น้องเปียไม่ไม่ต้องมองกล้องนะ คือ คือมองลอยๆอ่ะ ร้องออกเสียงได้
เฮ็ดหน้าเศร้า
มันมันมัน
ถ้าไม่ออกเสียงมันจะไม่นั่น
เพราะว่ามันความรู้สึกมันจะไม่ได้มันก็จะออกมากับตามตามเสียงถ้ามุติเราทำปากมันมันมันจะไม่ได้
อารมณ์มันจะไม่ได้
ก็ยังว่าจากไป
ชื่ออะไรนะน้องชื่ออะไรนะ เอาเอาเอาแบบนี้นะ ลุกต่ำกว่านี้ได้ไหมแล้วเราต้องนั่งอ่ะ
ลืมกันง่ายโพดลืมโหลดความหลังหักของน้องที่พัง
เราต้องนั่งนั่งจับอย่างเงี้ย อันนี้ป้าลงหน่อยครับ เอาสักรูปไหม
เอาไม่ได้ใส่จาน ป้าไม่ได้ฟูบ่ ลงไล่ดอกไล่เลย ได้คนตกใจนะ
มาดูนะ มาดูไฟนะ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย เออมือนั้นแหละ
ลืมกันง่ายโพดลืมโหลดความหลังหักของน้องที่พังไอ้ก็สร้างเอาเฮ็ดได้เบิดหักแล้วบ่เศร้าหักและดีน้องเจ็บอีหลี ที่อายมามังหัก เอาอายคือว่าจังสัน เอาอายคือเป็นแบบนี้ คือหักกันอยู่ดีๆ เอาอายคือสิหนี้จากกัน ความจริงจังได้ก็บอกน้องมาตี จังสันจังสีเป็นแบบนี้ก็บอกมา อย่าเฮ็ดคือน้องบ่มีคุณค่าคือจังมาบ่มีเจ้า
เดี๋ยวเราเราจะถ่าย ถ่ายอันนี้ ทิ้งไว้แล้วก็ ถ่ายกว้างแล้วก็ค่อยถ่าย dolly
ขอ
เดินไปเดินมา แล้วพอตอนตัดมันจะง่ายถ้าถ้า
ง ว่าฟ้าปีนก่อนที่ฟ้าตกลง
สวยสวยสวยมือมือ
มาใส่ขี้ดินน้ำตาน้องไหลลินใจทวินแต่น้ำบายพันว่าในศาสตร์นี้เฮาบ่แม่นดอกคู่ไม้พันดินแยกแตกสลาย
นิ่งไว้ คัด เอาคราวนี้คราวนี้เอาเอาเอากว้างนะ เอากว้างแล้วนะ มัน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 จะชิด
เพราะว่าอ้อยมันงาม
มันจะชิดต้นอ้อยไปครับ ถ้าเดินออกมาอย่างนี้ได้ไหมอ้อยมันก็อยู่ข้างๆเหมือนกันนะ
ก็ได้ก็ได้ครับ
ถ้ามุดเราไปยืนเหมือนเหมือนเราตตรงจงใจแบบว่าให้อ้อยเป็น back อะเหมือนเราไปเบียดอะ
ไม่กันแทนายคนนั้นบอก
เขาต้องการให้ให้ให้ต้นอ้อยอยู่
เขาจะให้แมงงอดตอดนั่นแหละ ค่ายนี่เป็นหยังก็มักแมงงอดเลย
เออ
คือไม่ได้เปลี่ยนซื้อค่ายเป็นแมงงอดมิวสิกใช่ป่ะ คือก็ถือแมงงอด ถือแมงงอดตอด
เราต้องหลบหมดเลยอะเพราะว่ามันต้องไม่เห็นเพราะว่าเขาเอากว้างไง เขาต้องเขาต้องเห็นหมดเลย
อาจารย์ต้องปลอดไร้ต้องวางนี่เลยเนาะ
ต้องวางข้างบน
กว้างถึงนี่ไหมครับ
ไม่ไม่ถึงนะครับ
ไม่ถึงนะ
ใส่อีกใส่ อ่ะลองเอาสปอตไลท์
ช่วยช่วยนิดนึงก็น่าจะได้ครับ
ป้าป้าสปอตไลท์มันจะแรงกว่าไหม
หมอกไปบอกพระอาทิตย์ว่าดูหมอก
นั่นนะได้อยู่นะได้อยู่
เนี่ย
ไปได้อยู่นะ
โทรหาดู
มันถึงไหม
วัดเนี่ยวัดบ้านนะ พระอาทิตย์
ยังไม่ได้ ก็อาจจะคิดว่ามันเก่านะพี่แต่บ้านผมเพิ่งทำบ้านยังไม่เสร็จนะ
ไม่ใช่ผมว่ามันเล็ก
อ๋อ นี่มาดูหุ่นเดี๋ยว
เพราะว่ารุ่นรุ่นนี้มันมีแต่
ตอนซื้อตอนเอามาทำไมไม่เอามา
ฟ้าปีนก่อนที่ฟ้าตกลงมาใส่ขี้ดินน้ำตาน้องไหล
แล้วมัน แบบมันเอา
ใจทวินแต่น้ำอายคันว่าในศาสตร์นี้เฮาบ่แม่นดอกผู้ไม้
พี่
แผ่นดินแยกแตกสลาย
เอา
น้องก็ยัง ฮักอายใจน้องมาสงสารอยากห่วมทางให้ย่างต่อสัวสิได้มาพออายก็ยังว่าจากไป
ตั้งได้ไป สองตัวอีกตัวละแสนกว่า
ปาเดินปาปาเดินให้มัน
ว่าฟ้าปีก่อนที่ฟ้าตกลงมาใส่ขี้ดินน้ำตาน้องไหล ใจทวินแต่น้ำบายพันว่าในศาสตร์นี้เฮาบ่แม่นดอกผู้ไม้พันดินแยกแตกสลาย น้องก็ยังฮักอายใจน้อง ฟ้าปีนก่อนที่ฟ้าตกลงมาใส่ขี้ดินน้ำตาน้องไหล